V O A News.
สวัสดีครับ ข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตัน ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ รัฐบาลสหรัฐแสดงความผิดหวังเกี่ยวกับการยึดอำนาจในประเทศไทย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแสดงความกังวลเกี่ยวกับรายงานที่ว่าผู้นำทางการเมืองของไทยบางคนถูกควบคุมตัว ทหารยูเครนเสียชีวิต สิบสาม นายจากการปะทะกับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่ฝักฝ่ายรัสเซีย การระเบิดที่มณฑลซินเจียงของจีนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบเอ็ด คน และนายกรัฐมนตรีของเวียดนามขู่ว่าจะใช้มาตรการทางกฎหมายกับจีน กรณีแท่นขุดเจาะน้ำมันในทะเลลึกในบริเวณทะเลจีนใต้ใกล้หมู่เกาะพาราเซลของเวียดนาม นอกจากข่าวโลกวันนี้รวมทั้งปฏิกิริยาจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐเกี่ยวกับการทำยึดอำนาจในประเทศไทยแล้วเรามีรายงานธุรกิจมาเสนอคุณผู้ฟังเช่นเคย ติดตามได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ วอชิงตัน วันนี้นายเจคานีโฆษกทำเนียบขาวตอบคำถามผู้สื่อข่าวบนเครื่องบิน Air Force One เกี่ยวกับกรณีการทำรัฐประหารในประเทศไทยนะครับ โดยนายเจคานีตอบคำถามของผู้สื่อข่าวที่ถามว่าการยึดอำนาจในประเทศไทยนี้ถือเป็นการก่อรัฐประหารหรือไม่ และเรื่องนี้มีความหมายอย่างไรสำหรับสหรัฐถ้าเป็นการก่อรัฐประหารจริง โดยโฆษกทำเนียบขาวเจคานีบอกว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นมีความผิดหวังจากการตัดสินใจของกองทัพไทยที่สั่งระงับใช้รัฐธรรมนูญ และเข้าควบคุมการทำงานของรัฐบาลหลังจากเกิดเหตุการณ์ขัดแย้งทางการเมืองเป็นเวลายาวนาน และว่าไม่มีเหตุผลสมควรสำหรับการยึดอำนาจในครั้งนี้ โฆษกของทำเนียบขาวกล่าวด้วยว่าสหรัฐนั้นมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับรายงานที่ว่ามีเจ้าหน้าที่ทางการเมืองระดับสูงของไทยหลายคนถูกควบคุมตัวไว้ และเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวนักการเมืองเหล่านี้โดยทันที รวมทั้งรายงานที่ว่าสถานีวิทยุและสถานีโทรทัศน์ในประเทศไทยนั้นถูกควบคุมการแพร่ภาพและออกอากาศด้วยครับ อย่างไรก็ตามนายเจคานีโฆษกทำเนียบขาวกล่าวว่าสหรัฐนั้นให้คุณค่าความสำคัญกับมิตรภาพอันยาวนานที่มีกับประชาชนชาวไทย และเรื่องนี้จะมีผลกระทบในทางลบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับไทยได้นะครับ แต่นายเจคานีโฆษกทำเนียบขาวก็กล่าวว่าขณะนี้รัฐบาลสหรัฐกำลังทบทวนเรื่องการให้ความช่วยเหลือและความสัมพันธ์กับประเทศไทยอยู่ และยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดในขณะนี้นะครับว่ารัฐบาลสหรัฐจะดำเนินการอย่างไรต่อไป เพียงแต่บอกว่ากำลังทำงานเพื่อที่จะรักษาการติดต่อกับรัฐบาลพลเรือน และแจ้งให้ทางฝ่ายไทยได้ว่าทราบว่าไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับการยึดอำนาจครั้งนี้ครับ นั่นก็เป็นการตอบคำถามของผู้สื่อข่าวนะครับ โดยนายเจคานี่โฆษกทำเนียบขาวบนเครื่องบิน Air Force One ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเองวันนี้นายจอห์นเคอรีก็มีถ้อยแถลงออกมา ซึ่งเป็นปฏิกิริยาอย่างเป็นทางการของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย คุณรัฐพลอ่อนสนิทของ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยจะสรุปท่าทีอย่างเป็นทางการของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ คุณรัฐพลครับ
ครับท่าทีอย่างเป็นทางการของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐไม่ต่างจากที่โฆษกทำเนียบขาวกล่าวสัก
Great politician at times is a rival.
เท่าไหร่นะครับ กล่าวคือรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐจอห์นแครี กล่าวในคำแถลงเกี่ยวกับ
I, uh, you know, I've uh,
สถานการณ์ของประเทศไทย หลังจากมี
had the pleasure of working with Don
การประกาศ ยึดอำนาจโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ
his many different jobs.
รัฐมนตรีแครีกล่าวว่าตนรู้สึก
Uh, I always think about him as a guy who served two tours of duty in Vietnam.
ผิดหวังต่อการ ตัดสินใจของ กองทัพไทย ที่ระงับการใช้รัฐธรรมนูญเป็นการชั่วคราว
But I also think about how he rose up through the ranks to become
และเข้าควบคุมการทำงานของรัฐบาล
the youngest and the first African American chairman.
หลังจากที่ประเทศไทยเผชิญกับความวุ่นวายทางการเมืองมานาน นอกจากนั้นรัฐมนตรีแครีกล่าวด้วยว่า ไม่มีเหตุผลอันสมควรแก่การก่อรัฐประหารโดยกองทัพในครั้งนี้ จอห์นแครีบอกนะครับว่าตนกังวลในเรื่องที่ว่าสื่อในประเทศไทยถูกสั่งปิดการให้ข่าวสาร และเรียกร้องให้มีการตั้งรัฐบาลพลเรือนโดยทันที รวมทั้งให้มีการให้มีประชาธิปไตยกลับคืนมา และการเคารพสิทธิมนุษยชน และเสรีภาพขั้นพื้นฐานเช่นเสรีภาพสื่อด้วยนะครับคำแถลงบอกด้วยว่าเส้นทางข้างหน้าของประเทศไทยจะต้องมีการเลือกตั้งโดยเร็วที่สะท้อนถึงเสียงของ
seven hundred S officers.
ประชาชนโดยแท้จริง
Now we have more than fourteen thousand.
รัฐมนตรีแครีเสริมว่าสหรัฐ ให้คุณค่าต่อมิตรภาพกับคนไทย
Back then, we had no female
แต่การทำรัฐประหารจะมีผลกระทบด้านลบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและไทย
chiefs of mission, none. Now we
และทิ้งท้ายในคำแถลงนะครับว่าอเมริกากำลังทบทวนความช่วยเหลือและความสัมพันธ์ทางทหารและด้านอื่น ๆ ที่มีกับประเทศไทย ซึ่งจะเป็นไปตามข้อกฎหมายของสหรัฐครับคุณจำเริญ
ครับขอบคุณครับคุณรัฐพลครับ นั่นก็เป็นท่าทีอย่างเป็นทางการนะครับของนายจอห์นแครีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ แต่อีกด้านหนึ่งที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐวันนี้นะครับเจนซากี้โฆษกสตรีของกระทรวงการต่างประเทศ ตอบคำถามของผู้สื่อข่าว ซึ่งให้ความสนใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเหมือนกัน คุณนิตยามาพึ่งพงศ์มีการสรุปเรื่องนี้ให้ฟังได้ไหมครับว่าความสนใจของสื่อมวลชนอเมริกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างไร
ได้ค่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนี่เป็นที่สนใจของนักข่าวที่ไปรับฟังการประชุมแถลงข่าวเป็นประจำที่กระทรวงการต่างประเทศเป็นอย่างมาก ถามกันในเรื่องนี้ก่อนจะพูดเรื่องจีนด้วยซ้ำไป
ครับ
นะคะคำถามแรกที่ผู้สื่อข่าวซักถามโฆษกเจนซากีในที่ประชุมแถลงข่าวที่กระทรวงการต่างประเทศเมื่อวันพฤหัสบดี คือการตัดสินใจอย่างรวดเร็วในการเรียกเหตุการณ์ในประเทศไทยว่าเป็นรัฐประหาร
Happy Thursday. I have
College days.
นะคะและผู้สื่อข่าวขอให้โฆษก
Compare and contrast. What are
อธิบายสักหน่อยนะคะโดยระบุความแตกต่างในการตัดสินใจไม่เรียกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศอียิปต์ว่าเป็น รัฐประหาร
Is that because
แต่มาเรียกเหตุการณ์ในประเทศไทยว่า เป็นรัฐประหาร
there is no, because there is a lack of consistency?
และเจนซากีต อบว่าอย่างนี้ค่ะ
Well, every circumstance and every country is different. Obviously, there's a an interagency uh, process that looks at each of these situations, and the determination was made, as you know, by the Secretary's statement.
โฆษกกระทรวงการ ต่างประเทศสหรัฐบอกว่า
You said there's no justification
แต่ละ สถานการณ์ในแต่ละ
for this military move.
ประเทศแตกต่างกัน
Does that mean that there, there substitute
และมีกระบวนการระหว่างหน่วย งานใน
It's a, a statement, Matt, to make clear that it's
สหรัฐที่พิจารณาแต่ละสถานการณ์ แล้วก็มีการ
Can we go to an antecedent matter just to make sure that it's absolutely crystal clear?
ตัดสินใจ อย่างที่เห็นใน ถ้อยแถลงของรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศกันแล้วนะคะและต่อข้อถามที่ว่าเมื่อเรียกว่าเป็นรัฐประหารแล้วผลในทาง ปฏิบัติคืออะไรบ้าง
What, what's the practical, the practical effect?
เธอตอบว่าอย่างนี้นะคะ
Uh, well, uh, first, uh, at this point, what we're doing is we are reviewing our military and other assistance to the government of Thailand. Uh, we've taken preliminary steps to suspend military engagement and assistance while we consider the facts on the ground. This is a standard part of the process that would take place. Uh, so right now there's a comprehensive review of that
คำตอบก็ไม่ค่อยแตก ต่างมากนักจากที่
going on.
เราได้ รับฟังจากเจคา
Uh, the State Department and U S A I D provide approximately
นีนะคะแล้ว ก็ตัวรัฐมนตรีเครีเอง
ten million dollars.
เธอบอกว่าที่รัฐบาลสหรัฐกำลังทำอยู่ในขณะนี้คือทบทวนความช่วยเหลือทางการทหารและอื่นๆของรัฐของสหรัฐต่อประเทศไทย และในขั้นตอนเบื้องต้นก็ได้ระงับการติดต่อและความช่วยเหลือทางการทหารแล้วในขณะที่กำลังพิจารณาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของระเบียบปฏิบัติมาตรฐานที่จะต้องทำ เพราะฉะนั้นก็ถึงจุดนี้ในขณะนี้กำลังทบทวนนะคะอย่างกว้างขวางครอบคลุม และข้อมูลที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐชี้แจงไว้ด้วยก็คือ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐและสำนักงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศหรือที่เราเรียกกันติดปากว่า ยูเซด ให้ความช่วยเหลือทวิภาคีแก่ประเทศไทยเป็นมูลค่าปีละประมาณ สิบ ล้านดอลลาร์หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นความช่วยเหลือที่ให้กับรัฐบาลไทย ผู้สื่อข่าวก็ซักไซ้ว่าเงินจำนวนนี้ถ้าจะเขียนนะคะว่าเงินจำนวนนี้ในที่สุดแล้วจะระงับ
Because of the determination
Exactly.
ใช่หรือไม่
that that
ซึ่งเธอก็ตอบ
That
ว่าใช่นะคะ
the law written.
ยังมีบัญชีอื่นๆ แต่ยังไม่พูดถึงนะคะ อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง และผู้สื่อข่าวซักถามถึงเรื่องของคนอเมริกันในประเทศไทยว่าทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐดำเนินการมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับคนเหล่านั้นอย่างไรบ้างคะ
Uh, the embassy has issued an emergency message alerting American citizens to developments. It's something we do on a standard uh, basis, as you know. Uh, we're not at this time advising American citizens
โฆษกเจน ซากี้ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็อธิบายนะคะว่าทางสถานทูตสหรัฐในกรุงเทพได้ออกข้อความแจ้งให้ชาวอเมริกันเป็นข้อความด่วน ได้รับทราบถึงพัฒนาการของเหตุการณ์ ซึ่งก็เป็นการดำเนินการตามปกติวิสัยที่ทางสถานทูตจะกระทำนอกจากนั้นทางกระทรวงไม่ได้แนะนำให้ชาวอเมริกันในประเทศไทยเดินทางออกจากประเทศไทยนะคะแต่แนะนำว่าให้เข้าไปตรวจสอบดูเว็บไซต์ของกระทรวง เพราะว่าทางกระทรวงเนี่ยทบทวนสถานการณ์เรื่องการรักษาความปลอดภัยในทุกประเทศในโลกนะคะอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็เรียกว่ามีข่าวที่อัปเดตให้
Week that you had
อีกประเด็นหนึ่งที่ผู้สื่อข่าว ซักถาม
conversations with the Thai military, so was it a surprise?
คือการ ตัดสินใจของทางการ ทหารไทยที่กระทำรัฐประหาร
And given your historic uh, ties with uh, Thailand and with the Thai military,
ว่า ทำให้ ประหลาดใจ เพราะว่าไม่ได้รับทราบ กันมาก่อนหรือ
you had no leverage to tell them this is a bad idea?
เปล่านะคะ เจนซากี้บอกไว้ว่า
Uh, I'm not aware of prior notice. I haven't asked that specific question, but uh, I think uh, I'm not aware of it. Uh, we have called on. We have called uh, Thai
เธอตอบ นะคะว่าตัวเธอเองไม่ทราบว่ามีการ
uh, military uh, officials.
แจ้งล่วงหน้าหรือไม่
Uh, I mean, uh, we call on them, of course, to immediately restore democracy and civilian rule.
เธอไม่คิดว่า มี และก็ได้เรียกร้องขอให้ทางการทหารไทย
We're trying to make contact with Thai military leaders
ฟื้นฟูประชาธิปไตยและ รัฐบาลพลเรือน ในทันที
at this.
และว่าในขณะนี้สหรัฐกำลังพยายามติดต่อกับผู้นำทางการทหารของประเทศไทยโดยผ่านทางกระทรวงกลาโหมสหรัฐ เธอกล่าวต่อไปด้วยนะคะว่ากำลังพยายามติดต่อกับรัฐบาลพลเรือนชั่วคราวด้วย แต่ว่าสถานการณ์ในท้องที่นั้นเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ประเด็นสุดท้ายคือผู้สื่อข่าวอยากจะทราบว่าสหรัฐติดต่อกับสมาชิกสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนหรือเปล่า ซึ่งเธอก็บอกใช่ เรื่องนี้ก็ติดต่อกันอย่างใกล้ชิด เพราะว่าบรรดาประเทศสมาชิกเหล่านั้น นอกจากจะวิตกกังวลเรื่องไทยแล้วยังวิตกเรื่องปัญหาในเรื่องทะเลจีนใต้ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณนิตยาครับ นั่นก็เป็นเรื่องของท่าทีหรือว่าการตอบคำถามนะครับของเจนซากิที่เป็นโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ในอีกด้านหนึ่งนะครับ คุณรัฐพลครับสหรัฐเองก็มีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดทางด้านการทหารกับไทย เมื่อสักสองสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐก็ไปพูดถึงเรื่องนี้นะครับในการ อภิปรายที่ think tank แห่งหนึ่ง แล้วก็เน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิด แล้วก็คุณค่าของความสัมพันธ์ด้านการทหารกับไทย ท่าทีของทางกระทรวงกลาโหม หรือว่าโฆษกของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐในเรื่องนี้มีอะไรที่ออกมาชัดเจนไหมครับเรื่องนี้
ครับวันนี้โฆษกของเพนตากอนหรือกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็พูดกับนักข่าวเช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าเนื้อหาของกระทรวงต่างประเทศเจนซากีเนี่ยจะได้รายละเอียดมากกว่านะครับ
ครับ
กล่าวคือกระทรวงกลาโหมสหรัฐกล่าวว่ากำลังทบทวนความสัมพันธ์ด้านการทหารกับประเทศไทยอยู่ พันเอกสตีเฟนวอร์เรนโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐบอกว่ากระทรวงกลาโหมอเมริกันกำลังพิจารณาถึงความช่วยเหลือและความร่วมมือระดับทหารต่อทหารกับประเทศไทย อย่างไรก็ตามก็กล่าวว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจว่ากิจกรรมทางกลาโหมใดบ้างที่จะได้รับผลกระทบ พันเอกวอร์เรนยังไม่เรียกสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยว่ารัฐประหารหรือคูนะครับ เพราะการนิยามสถานการณ์ในประเทศไทยเช่นนั้น จะมีขั้นตอนที่เป็นทางการ ซึ่งทำเนียบขาวจะเป็นผู้ตัดสินใจ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การลดกิจกรรมและความช่วยเหลือใด ๆ ที่มีต่อประเทศไทย โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐผู้นี้บอกว่า ขณะนี้มีการฝึกซ้อมร่วมระหว่างทหารอเมริกันกับทหารไทยที่เรียกว่า Cooperation Afloat Readiness and Training หรือที่เรียกย่อๆว่า คารัตนะครับ กิจกรรมดังกล่าวเป็นหนึ่งในความร่วมมือที่กระทรวงกลาโหมกำลังทบทวนท่าทีอยู่ครับคุณจำเริญ
ครับ ก็เรียกว่าเป็นการแสดงท่าทีแต่ว่ายังไม่ได้มีการประกาศมาตรการอะไรอย่างชัดเจนนะครับออกมา
ครับ
นั่นก็เป็นส่วนของกระทรวงกลาโหม แต่ว่าไปแล้วสหรัฐเนี่ยเป็นประเทศเดียวหรือเปล่า ที่ออกมาแสดงท่าทีจุดยืนหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการรัฐประหารในประเทศไทย
สหรัฐไม่ใช่ประเทศเดียวที่แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะครับ
ครับ
สำหรับส่วนอื่นๆของโลกผู้นำของสหประชาชาติประธานาธิบดีฝรั่งเศส และรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษก็แสดงความคิดเห็นด้วย ซึ่งเป็นไปในทางเดียวกัน แต่จะมีความแตกต่างก็เล็กๆน้อยๆนะครับ กล่าวคือนายบันคีมูนเลขาธิการสหประชาชาติกล่าวว่า ตนกังวลอย่างยิ่งต่อการยึดอำนาจ และเรียกร้องให้มีการนำการปกครองโดยพลเรือนที่เป็นประชาธิปไตย และเป็นไปตามรัฐธรรมนูญกลับคืนมาในเร็ววัน และย้ำว่าควรจะมีการพูดคุยกันที่รวมความเห็นของทุกฝ่าย ซึ่งจะนำไปสู่ความสงบสุขและความเจริญของประเทศไทยในระยะยาวนะครับ ส่วนประธานาธิบดีฟรองซัวโอลองของฝรั่งเศส ประณามการทำรัฐประหารครั้งนี้ และเรียกร้องให้มีการใช้กฎตามรัฐธรรมนูญกลับคืนมา รวมทั้งให้มีการเลือกตั้งโดยทันที และบอกด้วยว่าควรมีการเคารพต่อสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน ด้านรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษวิลเลียมเฮกขอให้ไทยกลับมามีรัฐบาลพลเรือนที่มีการที่มาจากการเลือกตั้งโดยเร็วนะครับ เขาบอกว่าตนกังวลอย่างยิ่งต่อการทำรัฐประหารในประเทศไทย และว่าอังกฤษรอคอยให้ทางการไทยกำหนดตารางเวลาที่ชัดเจนสำหรับการเลือกตั้ง เพื่อก่อให้เกิดกรอบการทำงานตามระบอบประชาธิปไตยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับขอบคุณครับคุณรัฐพลครับนั่นก็เป็นเรื่องของท่าทีของประเทศมหาอำนาจต่างๆนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศไทย มาฟังข่าวอื่นที่เกิดขึ้นในจุดอื่นๆของโลกกันบ้างนะครับ ที่ยูเครนผู้รักษาการตำแหน่งประธานาธิบดีของยูเครนบอกว่ามีทหารยูเครนเสียชีวิต สิบสาม นาย เมื่อกลุ่มแยกดินแดนซึ่งสนับสนุนหรือฝักใฝ่รัสเซีย โจมตีจุดตรวจของทหารแห่งหนึ่งทางด้านตะวันออกของประเทศ ส่วนที่จีนนะครับที่มณฑลซินเจียงซึ่งอยู่ทางด้านตะวันตกของประเทศ การโจมตีด้วยระเบิดที่มณฑลซินเจียงทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบเอ็ด คนที่ตลาดแห่งหนึ่ง ซึ่งจอแจในบริเวณเมืองหลวงของมณฑลซินเจียง ซึ่งเป็นย่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับชาติพันธุ์ของจีนครับสำนักข่าวซินหวารายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกกว่า เก้าสิบ คน เมื่อผู้ที่ลงมือเนี่ยใช้รถสปอร์ตยูทิลิตี้สองคันนะครับ วิ่งฝ่าเข้าไปในกลุ่มชนแล้วก็เกิดระเบิดขึ้น เรื่องเกี่ยวกับจีนอีกด้านหนึ่งนะครับ นายกรัฐมนตรีของเวียดนามขู่ว่าจะใช้มาตรการทางกฎหมายกับจีน จากการที่จีนนั้นนำฐานแท่นขุดเจาะน้ำมันในทะเลลึกไปอยู่ใกล้บริเวณที่เป็นกรณีพิพาทระหว่างจีนกับเวียดนาม ก็คือหมู่เกาะพาราเซลในทะเลจีนตอนใต้ครับ และเรื่องเกี่ยวกับไนจีเรียนะครับ คณะมนตรีความมั่นคงองค์การสหประชาชาตินี้ใช้มาตรการลงโทษต่อกลุ่มโบโกฮารามในไนจีเรีย จากการที่ใช้มาตรการหรือการโจมตีอย่างรุนแรง แล้วก็ลักพาตัวเด็กนักเรียนหญิงเกือบ สามร้อย คน โดยรัฐบาลของไนจีเรียได้ขอให้คณะมนตรีความมั่นคง องค์การสหประชาชาติ เพิ่มชื่อของกลุ่มโบโกฮารามนี้เข้าไปในรายชื่อของกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มอัลไคดาที่ถือเป็นองค์กรก่อการร้าย ซึ่งเมื่อการเพิ่มรายชื่อเข้าไปนี่ก็จะทำให้โบโกฮารามนั้นถูกอายัดทรัพย์สิน แล้วก็ถูกห้ามเดินทาง แล้วก็ถูกห้ามการซื้อส่งอาวุธให้ซื้อขายให้กับกลุ่มนี้ได้ด้วยนะครับ อีกข่าวหนึ่งครับประธานาธิบดีของอิหร่านบอกว่าข้อตกลงอย่างกว้างขวางเบ็ดเสร็จ เกี่ยวกับการควบคุมโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้ในเดือนกรกฎาคมนี้ อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีฮัสซันรูฮานีของอิหร่านบอกกับผู้สื่อข่าวที่นครเซี่ยงไฮ้เมื่อวันพฤหัสบดี ว่าการบรรลุข้อตกลงนี้จะสามารถเป็นไปได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าบางประเทศซึ่งไม่ได้ระบุชื่อนั้น จะต้องไม่ได้รับอนุญาตให้ก่อปัญหาขึ้น ประธานาธิบดีของอิหร่านไม่ได้ให้รายละเอียดในเรื่องนี้ครับ คุณผู้ฟังกำลังติดตามข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตัน
Direct from Washington, V O
มาเข้าช่วงรายงานธุรกิจกันบ้างนะครับ วันนี้เมื่อตลาดหุ้นสหรัฐปิดทำการดาวโจนส์สูงขึ้น สิบ จุด ปิดที่ หมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบสาม Standard Poor's ขยับขึ้น สี่ จุด ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ส่วน NASDAQ ก็ขยับขึ้น ยี่สิบสาม จุด ปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครับ คุณทรงพจน์สุภาผลนั่งฟังเปรี้ยวปากมานานแล้วมีเรื่องราวทางธุรกิจน่าสนใจมาเล่าฟังเพิ่มเติม
ครับ
เชิญคุณทรงพจน์ครับ
ครับข่าวธุรกิจวันนี้นะฮะมีหลายเรื่องที่ไปแตะทางเอเชีย แล้วก็มีไปแตะประเทศไทยด้วยนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ในอเมริกากันก่อนนะฮะสำนักงานสำมะโนประชากรสหรัฐเปิดเผยรายงานเรื่องอัตราการขยายตัวของประชากรในเมืองต่างๆ ในสหรัฐ โดยระบุนะครับว่าเมืองทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐมีการเติบโตรวดเร็วกว่าภูมิภาคอื่นๆ ซึ่งรวมถึงเมืองออสตินในรัฐเท็กซัสด้วยนะครับซึ่งมีการเติบโตเพิ่มขึ้นเกือบ สองหมื่นหนึ่งพัน คนเมื่อปีที่แล้ว แต่เมืองที่มีการเติบโตรวดเร็วที่สุดนั้นเป็นเมืองที่อยู่รอบนอกของออสตินนะครับก็คือเมืองซานมาโคสซีดาพาร์คและก็จอร์จทาวน์ซึ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งใน สิบ เมืองที่เรียกได้ว่าเติบโตรวดเร็วที่สุดในอเมริกานะครับสำหรับเมืองอื่น ๆ ที่มีอัตราการเติบโตของประชากรมากที่สุดในสหรัฐนั้น อยู่ในรัฐแอริโซนา ยูทาห์ ไอดาโฮ เซาท์แคโรไลนา เทนเนสซี แล้วก็แมริแลนด์ครับ ส่วนเมืองที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในอเมริกา สาม อันดับแรกนั้นยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ คือนิวยอร์ก ลอสแอนเจลิส แล้วก็ชิคาโกครับ ตัวเลขประชากรทั้งหมดในสหรัฐในขณะนี้นะครับ ปัจจุบันมีทั้งหมด สามร้อยสิบแปด ล้านคนครับ ข้ามไปที่ในเอเชียนะครับ กัมพูชา เกาหลีใต้ จีน ลาว แล้วก็มาเลเซีย คือส่วนหนึ่งของกลุ่มประเทศที่ถูกจัดว่าเป็นประเทศที่แย่ที่สุดสำหรับคนทำงาน นี่พูดกันถึงในด้านของสิทธิแรงงาน ความไม่เท่าเทียม และก็การถูกนายจ้างเอารัดเอาเปรียบนะครับ International Trade Union Confederation หรือสหพันธ์สหภาพแรงงานระหว่างประเทศ เปิดเผยรายงานเกี่ยวกับดัชนีสิทธิแรงงานโลกนะครับ ซึ่งสำรวจสภาพการทำงาน แล้วก็สิทธิแรงงานในประเทศต่างๆ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ประเทศทั่วโลก จากนั้นให้คะแนนตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า หนึ่ง นั้นหมายถึงสภาพการทำงานดีที่สุดนะครับ ห้า คือแย่ที่สุด นอกจากนี้ยังมีคะแนน ห้า บวก ที่หมายถึงประเทศที่ไม่มีการปกป้องสิทธิแรงงานเลย ซึ่งก็มีอยู่ แปด ประเทศด้วยกันนะครับ เช่น ลิเบีย ซูดาน ซีเรีย และก็ยูเครน ประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศนั้นถูกจัดอยู่ในกลุ่มคะแนน ห้า ก็คือแย่ที่สุดนะครับ ได้แก่กัมพูชา ลาว มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ส่วนประเทศไทยนั้นอยู่ในกลุ่มคะแนน สี่ คือเท่ากับพม่า อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย และสหรัฐนะครับ นอกจากนี้รายงานชิ้นนี้ยังได้ระบุถึงประเด็นที่น่าสนใจอีกหลายอย่างด้วย เช่น เมื่อปีที่แล้วนั้นมีรัฐบาลอย่างน้อย สามสิบห้า ประเทศที่ได้จับกุมคุมขังคนงานเพื่อป้องกันการเรียกร้องสิทธิแรงงานในต่างๆนะครับ และยังมีรัฐบาลอย่างน้อย เก้า ประเทศที่ใช้วิธีฆาตกรรมคนงาน เพื่อข่มขู่แรงงานส่วนใหญ่ และก็อย่างน้อย แปดสิบเจ็ด ประเทศที่ไม่มีกฎหมายที่ให้สิทธิ์สำหรับคนงานในการประท้วงหยุดงานนะครับ ไปต่อกันที่เกาหลีเหนือนะครับ มหาวิทยาลัยที่ได้รับนักศึกษาต่างชาติเพียงแห่งเดียวของเกาหลีเหนือคือเปียงยาง University of Science and Technology หรือ พี ยู เอส ที Plus นี้ จัดพิธีมอบปริญญาบัตรให้กับบัณฑิตที่จบการศึกษาระดับปริญญาโทชุดแรกจำนวน สี่สิบสี่ คนนะครับ ซึ่งได้รับปริญญามหาบัณฑิตในสาขาของเทคโนโลยีการสื่อสาร การจัดการอุตสาหกรรมและวิทยาศาสตร์การเกษตร มหาวิทยาลัยแห่งนี้เปิดสอนเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือ สี่ ปีก่อนนะครับ โดยกลุ่มบุคลากรจากสหรัฐ จีนและเกาหลีใต้ มีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ และคณาจารย์ทั้งหมดก็เป็นชาวต่างชาติครับ ส่งท้ายช่วงธุรกิจวันนี้นะครับ ผลการสำรวจความเห็นของอสมาชิกเว็บไซต์ Trip Advisor นะครับ ระบุว่ากรุงมอสโกนั้นเป็นประเทศที่ไม่เป็นมิตรต่อนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก และยังมีระบบขนส่งมวลชนที่ย่ำแย่ที่สุดด้วยนะครับ โดยเฉพาะแท็กซี่ รองลงมาก็ไม่ใช่อื่นไกลนะครับ แต่เป็นกรุงปักกิ่งในประเทศจีนที่คนไทยจำนวนมากก็ชอบไปท่องเที่ยวกัน ในทางกลับกันนะครับ กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นถูกจัดอันดับให้เป็นจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยว และนอกจากนี้โตเกียวยังถูกจัดว่าเป็นเมืองที่มีอัธยาศัยดีที่สุดอีกด้วยครับ ปีนี้เป็นปีที่สองนะครับที่ TripAdvisor จัดอันดับเมืองท่องเที่ยวในด้านต่างๆ โดยสำรวจความเห็นจากสมาชิก ห้าหมื่นสี่พัน คน สหรัฐมีติดอันดับมาเมืองเดียวนะครับ คือนิวยอร์กที่ได้อันดับหนึ่งสำหรับเมืองที่มีร้านอาหารและชีวิตกลางคืนดีที่สุด อันดับสองในด้านเมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุดโดยรวมนั้นก็คือนิวยอร์กนะครับซึ่งรองจากโตเกียว แต่ถ้าพูดถึงในแง่ของความคุ้มค่าเงินนิวยอร์กอยู่ที่อันดับ สามสิบ นะครับ เมืองที่น่าสนใจอีกเมืองหนึ่งคือสิงคโปร์ซึ่งติดอันดับต้นๆ ในด้านบริการแท็กซี่ ความสะอาดของถนนหนทาง และยังเหมาะสำหรับการไปเที่ยวเป็นครอบครัวหรือเที่ยวคนเดียว ส่วนกรุงเทพมหานครของเรานั้นติดอันดับติดอันดับ สาม ในด้านเมืองที่มีโรงแรมดีที่สุด แล้วก็ถนนสะอาดที่สุด นั่นก็เป็นการจัดอันดับของ TripAdvisor แต่ก็ <laughs> ในคุณจำเริญจะเห็นด้วยหรือเปล่าฮะ
แปลกใจไหมคุณทรงพจน์
ถนนสะอาดที่สุดแปลกใจช่วงนี้
ครับ โรงแรมดีที่สุดนี่ไม่ไม่แปลกใจ
อันนั้นไม่แปลกใจแต่
ถนนสะอาดที่สุดนี่อาจจะเป็นถนนที่ คนทำ survey พอดีไปเดินพอดี <laughs> นะครับแต่ก็น่าสนใจขอบคุณครับคุณทรงพจน์ครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ
ครับคุณท่านทั้งท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับ ช่วงนี้อยู่ในรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตัน ปกติแล้วรายการนี้ฟังได้ทางวิทยุ แต่ในช่วงที่เกิดสถานการณ์ ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศไทย เราก็เลยแพร่ทั้งภาพแล้วก็เสียงนะครับ ซึ่งถ้าเผื่อว่ารับฟังไม่ได้ทางสถานีวิทยุตามปกติ จะสามารถติดตามฟังได้ทางเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็ชมได้ ทางเว็บไซต์ของเราก็ ดับเบิลยู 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 ดอท วีโอเอไทย ดอท คอม หรือเข้าไปที่ Facebook นะครับก็ได้ที่ วี โอ เอ เว้นวรรคไทย รายการที่เรานำเสนออยู่ตอนนี้นะครับ จะออกแพร่ภาพอีกครั้งทางดาวเทียมนะครับ วี โอ เอ Asia หรือที่รู้จักกันว่า Asia Sat สามเจ็ดศูนย์ นะครับ จะรับชมได้อีกครั้งเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้เวลา สิบโมงเช้าแล้วก็บ่าย สองโมงตามเวลาในประเทศไทย ที่ Asia Sat สามเจ็ดศูนย์ ที่ข้อมูลเกี่ยวกับดาวเทียมนะครับ หนึ่งร้อยห้าจุดห้า องศาตะวันออก ความถี่นั้นก็คือความถี่สำหรับการดาวน์โหลดรายการคือ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ครับ นั่นก็เป็นข้อมูลนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เราก็จะแพร่ทั้งภาพและเสียง แล้วก็ติดตามรับฟังได้ทางข้อมูลของดาวเทียมดังกล่าว รวมทั้งทางเว็บไซต์ แล้วก็ Facebook ของเรา แต่พูดถึงว่าถ้าเกิดคุณผู้ฟังหรือท่านผู้ชมมีรายงานมีภาพหรือมีอะไรที่อยากจะส่งมาให้เราเนี่ยทำยังไงครับคุณสมพศครับเขาจะร่วมเป็นผู้สื่อข่าวให้กับเราได้อย่างไร
ครับ นี่เลยครับง่ายๆครับคุณผู้ฟังใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ก่อนอื่นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเราก่อนนี่โฆษณาเลย
ครับ ครับ
นะฮะเข้าไปที่ Google Play สำหรับผู้ใช้โทรศัพท์ระบบปฏิบัติการ
อือฮึ
Android
ครับ
ส่วนผู้ใช้ iPhone ก็เข้าไปที่ App Store ของ Apple นะฮะดาวน์โหลด วี โอ เอ นะฮะเข้ามาเป็นแอปพลิเคชันเสร็จแล้วพอเจอเหตุการณ์อะไรน่าสนใจถ่ายถ่ายเลยนะฮะถ่ายแล้วก็ส่งมาทางเข้าไปทางเข้าไปที่แอปแอปพลิเคชันของเรานะฮะกดเลือกอัปโหลด
ครับ ครับ
นะฮะจะอัปโหลดเป็นเสียงก็ได้ จะอัปโหลดเป็นรูปภาพหรือว่าเป็นวิดีโอก็ได้ นอกจากนี้ยังส่งเป็นข้อความได้ด้วย ถ้าเกิดว่าไม่ชอบผู้ดำเนินรายการท่านไหนก็ส่งมาว่ากล่าวได้นะฮะตักเตือน
โอเคผมคงโดนคนแรกเลยถ้าอย่างนั้นแต่ว่าต้องโหลดต้องโหลดแอปของเรา
โหลดแอปของเราเอาไว้ในสมาร์ทโฟนก่อน
ใช่ไหม โอเค
ก่อนอื่น
นะครับโอเคครับนั่นก็เป็นเอ่อเป็นวิธีที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจะมีโอกาสร่วมส่งข้อมูลมาให้เราได้
ครับ ครับ
ก็เข้าไปที่ Google Play หรือว่า App Store ของ Apple ได้นะครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงของข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ วอชิงตันส่งท้ายวันนี้ด้วยเรื่องเกี่ยวกับไทยๆนิดนึงก็แล้วกันนะครับคุณรัตพลครับพูดถึงเรื่องของอาหารไทยเนี่ยก็มีคำพูดว่าอาหารไทยไปที่ไหนก็ทำชื่อเสียง
ครับ
นะครับเมื่อสักกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าบรรดาสถานทูตต่างๆในเขตกรุงวอชิงตันจัดประกวดอาหารกันแล้วแม่ครัวไทยเนี่ยแม่ครัวไทยของสถานทูตไทยเนี่ยไปแข่งขันทำอาหารกับแม่ครัวของสถานทูตอื่นอีกสิบสามแห่งอย่างเช่นอาหารอิตาลีอาหารรัสเซียคณะกรรมการตัดสินแล้วใครชนะคุณรัฐพล
อาหารไทยครับ
โอ้โหแปลกใจไหมเนี่ย
ผม ไม่แปลกใจเพราะว่าเป็นอาหารอันดับหนึ่งในดวงใจผมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่แต่เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสไปคุยกับแม่ครัวที่ทำงานให้กับทำเนียบทูต
ครับ
ทำเนียบท่านเอกอัครราชทูตวิชาวัฒน์อิศรภักดีในกรุงวอชิงตันนะครับ ท่านพาแม่ครัวผู้นี้เนี่ยเดิมทีทำงานอยู่ที่สถานทูตให้กับทูตท่านอื่นที่กรุงเอเธนส์
อือหือ
แต่ว่าได้รับการ recommend หรือได้ยินชื่อเสียงแม่ครัวผู้นี้มานาน แล้วก็ได้สัมภาษณ์
ให้กับสถานทูตไทยที่เอเธนส์อืม
ใช่ครับ ก็คัดเลือก
ซื้อตัวมา
อย่าเรียกว่าซื้อตัวก็ดึงตัวคอยยิ้มชวนมา
ดึงตัวมาชวนมา ชวนมาช่วยชวนมาช่วย
มา <laughs> นะคะ
การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันเกิดขึ้นทุกปีนะครับ
ครับ
ครั้งนี้มี สิบสี่ สถานทูตที่ส่งแม่ครัวมาแข่งกัน แต่ละประเทศทำอาหารพลิกแพลงต่างๆนานา
อือหือ
เอ่อรัสเซียนี่เขาทำไอศครีมปลาแซลมอน
โอ้โห
ซึ่งผมฟัง
เอ่อแพ้ทันทีเลย
<laughs> ของไทยเนี่ย ของไทยเนี่ยเป็นการร่วมมือกันระหว่างแม่ครัวคือคุณจิราพรนะครับ กับภรรยาท่านเอกอัครราชทูตข้าราชทูตซึ่งคือซึ่งก็คือคุณวรรณิภาอิสระภักดี
ครับ
คือคุณวรรณิภาเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนชอบรับประทานอาหาร แล้วก็เข้าใจถึงการแต่งจาน เข้าใจถึงรสชาติอาหารที่ถูกปากคนอเมริกัน
อ่าฮะ
และก็เลือกเมนูหนึ่งที่แม่ครัวคุณจิราพรทำบ่อย แล้วก็แขกที่มารับประทานอาหารที่ทำเนียบทูตนี่ติดใจกัน ก็คือพล่าปลาแซลมอน
อืม
โอ้โห นี่เอามาแข่งกับไอศกรีมแซลมอนเลย
และถ้า ใช่ และโดยบังเอิญแซลมอนนี่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเครื่องปรุงบังคับนะ แต่ว่าบังเอิญทำตรงกันกับรัสเซีย รสชาติมาปรับให้เผ็ดน้อยลงกว่าปกตินิดนึงแล้วก็ทานง่าย
ครับ
แล้วคุณคุณวรรณิภาภรรยาท่านเอกอัครราชทูตเนี่ยปรับด้วยการทำเป็นสลัดก็ได้ถูกปากกรรมการและได้ที่หนึ่งครับ
อือหือโอ้โห ครับ นั่นก็เป็นเรื่องของเคล็ดลับครับของฝีมือแม่ครัวไทย หมดเวลาแล้วครับ วันนี้คงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอลาไปจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตัน ผมจำเริญตันสมบุญ สวัสดีครับ
Voice of America, Washington.